โทรศัพท์มือถือประกาศเปิดตัว HONOR X7d Series สมาร์ทโฟนราคาประหยัด พร้อมความทนทานและประสิทธิภาพสูง HONOR ตั้งใจจะปล่อยสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดในชื่อ HONOR X7d Series ซึ่งจะเป็นการปรับปรุงมาตรฐานสมาร์ทโฟนราคาประหยัดให้สูงขึ้น ด้วยความทนทานและความแข็งแกร่งที่น่าตื่นตาตื่นใจ พร้อมฟีเจอร์ เอ ไอ อัจฉริยะที่จะเปลี่ยนวิธีการใช้งานสมาร์ทโฟนของคุณ ดีไซน์ที่แข็งแกร่งและคุ้มค่า HONOR X7d Series มาพร้อมดีไซน์ที่ทนทานเหนือชั้น รับประกันได้ว่าจะทนกับการใช้งานประจำวัน และมีคุณสมบัติกันน้ำ และกันฝุ่น ระดับ IP65 ทำให้สามารถรับมือกับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันได้อย่างยืดหยุ่น ฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ช่วยเหลือในการใช้งาน ฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่นี้จะเป็นตัวช่วยที่เก่ง ทำให้การใช้งานสะดวกขึ้นอย่างมาก คุณสามารถเข้าถึงคำสั่ง และฟีเจอร์ต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วด้วยปุ่ม เอ ไอ Button หรือลบสิ่งรบกวนในภาพได้อย่างธรรมชาติ ด้วย เอ ไอ Eraser ความสามารถในการบันทึกภาพและวิดีโอ HONOR X7d สี่ จี มาพร้อมกล้องหลัก หนึ่งศูนย์แปด เอ็ม พี ที่จะช่วยให้คุณถ่ายภาพคมชัด และเก็บรายละเอียดได้อย่างละเอียด ขณะที่กล้องด้านหน้า แปด เอ็ม พี จะเหมาะสำหรับการถ่ายภาพ และวิดีโอสำหรับโซเชียลทั้งสองรุ่นรองรับการบันทึกวิดีโอ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี พร้อมฟีเจอร์ เอช ดี อาร์ และระบบ เอ ไอ ที่จะเพิ่มคุณภาพภาพขึ้นอีกขั้น ประสิทธิภาพในการใช้งานและเล่นเกม HONOR X7d ห้า จี มาพร้อมชิป Qualcomm Snapdragon หก เอส Gen สาม ที่ช่วยประหยัดพลังงาน และควบคุมอุณหภูมิ ได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้สามารถรองรับการเล่นเกมได้อย่างราบรื่น และเชื่อมต่อ ห้า จี อย่างมั่นใจ HONOR Pad X เจ็ด แท็บเล็ตมินิที่มีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจคือ HONOR Pad X เจ็ด ซึ่งเป็นแท็บเล็ตมินิที่มีหน้าจอขนาดใหญ่ แปดจุดเจ็ด นิ้ว และรองรับการโทรเข้าออกพร้อมแบตเตอรี่ความจุ เจ็ดพันยี่สิบ เอ็ม เอ เอช ที่จะให้คุณใช้งานได้ยาวนาน วางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด HONOR X เจ็ด ดี Series และ HONOR Pad X เจ็ด พร้อมที่จะเข้าถึงมือของคุณในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ HONOR Experience Store และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วไป พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษบนแพลตฟอร์มออนไลน์ Shopee ข้อคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนราคาประหยัด สมาร์ทโฟนราคาประหยัดเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ใช้มากมาย แต่บางคนอาจสงสัยว่าคุณภาพจะเป็นอย่างไร คุณคิดว่าสมาร์ทโฟนราคาประหยัดสามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้อย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น